สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น Macbook Pro นะครับ สิบสาม นิ้ว โมเดลเป็น A หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับผมเป็นเครื่องปี สองพันสิบสาม นะครับผมก็เครื่องนี้คุณลูกค้าส่งเข้ามาในการเครื่องเอ่อเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้ารีบนำเข้ามาเลยเนื่องจากเครื่องลูกค้าโดนน้ำหกใส่นะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็หกแล้วก็นองเอ่อด้านล่างเครื่องนะครับ ไม่ได้หกใส่บนฝั่งบนคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าหกลงพื้นแล้วก็น้ำก็ไหลเข้าเครื่องเต็มๆเลยนะครับ ลูกค้าลองเปิดดูก็เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับผมก็เลยส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ดูแลให้นะครับผมก็ ทางร้านก็เลยได้ทำการเช็คดูนะครับพบว่าน้ำโดนบอร์ดเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ายังโชคดีที่ลูกค้ารีบนำมา เพราะว่าลูกค้ายังแจ้งว่าโดนน้ำไม่เกิน สิบ นาที ก็เลยรีบยกเครื่องมานะครับซึ่งรวมทั้งหมดแล้วก็น่าจะไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับทำให้ความเสียหาย ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้มันไม่ไปกระทบในส่วนของเมนบอร์ดเยอะนะครับทำให้สามารถกู้ได้โดยเร็วนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจข้ามคืนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ทำให้บอร์ดซ่อมยากเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวลายเนี่ยขาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เปิด test ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็ จุดที่เสียหนักๆเลยนะครับมันจะเป็นส่วนในในส่วนของตัว เอส เอ็ม ซี นะครับชุดระบบ ควบคุมนะครับคำสั่งการชาร์จนะครับหรืออะไรพวกนี้ บางทีเสียบขึ้นสีเขียวบ้างหรือไฟไม่ติดบ้างนะครับเวลาเสียบชาร์จตัวนี้จะเป็น MagSafe นะครับจะมีไฟนะครับก็ ตัวนี้ก็ชาร์จงานชาร์จแล้วก็ใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ MacBook นะครับโดนน้ำเปิดไม่ติดเนี่ยก็สามารถทางร้าน Smile IT Service ดูแลตรวจเช็คซ่อมแก้ไขให้ได้นะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยนะครับตอนนี้ร้านมี สิบ สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ